안녕하세요 วันนี้พีชจะมา unbox เอ้ยไม่ใช่ unbox ไม่ได้นะคะ ต้องบอกว่าเพราะเราไม่ได้สั่งมาเนาะ อันนี้คือมีพี่แนนนะคะ ส่งมาให้ เพราะว่าพี่แนนไปเที่ยวจีนมา ก็คือว่าพี่แนนนี่ก็เป็นนักอ่านของพีชเหมือนกันนะคะ พี่แนน support พีชมากเลย เพราะเคยซื้อเรื่องมามามะยมไม่ชอบพี่แทนไปด้วยนะคะ แล้วตอนนี้พี่แนนก็ส่งของขวัญมาให้พีช2กล่องเนาะ โอเคค่ะ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นอะไรบ้าง แกะยากนิดนึงนะคะ เพราะพีชเป็นคนเงอะงะค่ะ <laughs> ถ้าเป็นแกะง่ายก็จะไม่ใช่พีชนะ พีชก็จะเป็นคนที่แกะอะไรที่แบบงุ่มง่ามเงอะงะนิดนึง โอเค อันนี้จะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าข้างในจะมีนี่การ์ด Merry Christmas and Happy New Year ทำไมต้องพูดไม่ชัด อุ๊ยน้อง The Grip อุ๊ยน่ารักอ่ะ อุ๊ยน้อง ชอบตุ๊กตาอะไรแบบนี้พี่ชอบเลยอะ ขนมเจลลี่ อุ๊ยน้อง อันนี้อร่อย <laughs> อร่อย <laughs> อันนี้จะเป็นชานะคะ ชา พีชยังไม่ได้ชง ไม่แน่ใจว่าเป็นชาเขียวหรือเปล่านะ แต่อันนี้อร่อยมาก น้องคือชานมทุกคน อร่อย อยากกินอีกอะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็น hair cream นะคะ กลิ่นหอมมาก หลอดน้องจะแบบอ้วนๆหน่อย <laughs> แต่มันหอมนะ ใช้ดีอ่ะ พีชลองใช้มาแล้ว กลิ่นจะหอมๆเลย น่ารัก เห็นไหม ก็มันอ้วนน่ะ น้องมันน่ารักอ่ะ แล้วต่อไปอันนี้จะเป็น แต่เนี่ยพี่ขำตัวเองมากนะ เพราะพีชอะเปิดให้ดูใช่ไหม แต่พีชไม่รู้ตัวนะว่ามันกลับหัวอยู่ <laughs> อันนี้เป็นมาร์กตาค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้ แต่ที่ยังไม่ได้ลองใช้เพราะยังเถียงกันอยู่นะว่าใครจะใช้ เพราะพีชกับนนท์อะแบ่งกันไม่ลงตัว จะแบ่งกันใช้คนละข้างมันก็กระไรอยู่ <laughs> เพราะในกล่องมีแค่คู่เดียวนะคะ ต่อมาจะแกะกล่องที่2นะ อุ๊ย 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 แย่แล้ว ฉันลืมปิดชื่อ <laughs> เอาไม่นะ เดี๋ยวหาสติกเกอร์มาแปะละกัน น่าจะทันอยู่แหละ อันนี้พีชจะต้องใช้ของมีคมแกะนิดนึงนะคะ มันก็เลยจะช้า เพราะว่าพี่แนนเขาแบบห่อมาแน่นหนาแบบดีมาก <laughs> ห่อมาแน่นหนาเลย ทำให้คนเงอะงะอย่างพีชนี่เงอะงะยิ่งกว่าเดิมเลย <laughs> อันนี้น่าจะกล่องขนมนะคะนี่กล่องขนม แต่เชื่อไหมทั้งหมดที่แกะมาพี่แนนจะโกรธหนูนะ หนูชอบอีฝอยๆนี่มากเลย <laughs> โอเค อันนี้จะเป็นน้องขนม อันนี้จะเป็นล่าเถี่ยวนะคะ พี่เรียกถูกไหมนะ แต่มันอร่อยมากนะอันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นการ์ดแต่อันเนี้ยพีทอ่านแล้วพีทแบบร้องไห้เหมือนกันนะ <laughs> ตอนเปิดอะคือพีทพยายามบอกกับตัวเองว่าอย่าเพิ่งอ่านนะ เพราะเห็นคำว่ามะเร็งปุ๊บอะคือแบบสายตาเปลี่ยนเลย <laughs> กลัวมาก ขนมอันนี้ก็จะเหมือนอันแรกนะคะ จะอร่อยเหมือนกัน นี่ช็อกโกแลตชอบมาก พีทรักอันนี้มาก I love chocolate but forever สิวขึ้นก็บ่ยั่นค่ะ หนูชอบ <laughs> ส่วนอันนี้ทุกคนอร่อยมาก รสชาติจะเปรี้ยวๆแบบเผ็ดๆหน่อยเหมือนยำเลยอร่อย อันนี้เป็นเห็ดเข็มทองหม่าล่าอร่อยมาก อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะคะ อร่อย ทุกคนอันนี้คือ the best อันนี้น้องคือปอเปี๊ยะไส้หมูหยอง ขนมอันนี้ก็อร่อยนะ แต่อันเมื่อกี้ปอเปี๊ยะไส้หมูหยองคืออร่อยมาก หมูหยองเยอะมาก ปอเปี๊ยะนุ่มมาก ขนมอันนี้ก็อร่อย <laughs> มันกรอบ มันอร่อย อันนี้ก็จะเหมือนอันนู้นที่พีทเพิ่งวางไปบนการ์ด อร่อย สรุปเลยคือพีทเป็นคนที่กินอะไรก็อร่อยแซ่บหมดค่ะ <laughs> อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แนนนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้พีทกับนนท์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่แนน ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ